สวัสดีครับสำหรับวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคมนะฮะ 2563 ครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ 6,600 เสื้อลายนะครับ คันนี้ได้มาจากลำพูนนะฮะ แถวๆอำเภอลี้ครับผม เพิ่งได้มาถึงเมื่อวานนี้ฮะ พอดีได้มาถึงบ้านก็มีลูกค้าจากจังหวัดกาญจนบุรีตามมาดูนะครับแล้วมาทำความมัดจำมันที่เรียบร้อยแล้วครับ ให้ทางเราเช็คสภาพทำสี นะฮะเช็ครั่วซึมให้นะครับ นี่นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจเรานะฮะ เรวัตกำแพงแสนนะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้ช่างป้อมมาแล้วครับ เดี๋ยวช่างป้อมทดสอบไปดูนะฮะ เพื่อหา จุดบกพร่องของรถคันนี้นะครับ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาก็มีรั่วซึมนะฮะตามกระบอกใบมีดตามปั๊ม power สวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับผม ตามฝาไฮอะไรพวกนี้ฮะ เดี๋ยวให้ช่างป้อมลองขับทดสอบดูสัก 20 นาทีครับแล้วก็จะรู้เลยฮะ มาพร้อม ช่างป้อมตัดผมมาใหม่นะวันนี้ เดี๋ยวดูหน้างานเลยครับ นี่นะฮะก่อนทำสีนะครับเราก็จะมาทดสอบรถนะครับ นะฮะดูนะฮะมาเอารถมาทำงานให้ร้อนนะครับเพื่อดูว่าจะต้องซ่อมอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองดันดูก่อนฮะ เดี๋ยวเข้าร่มหน่อยครับผมแดดร้อน <laughs> ถ่ายยาวๆเลยครับผม เท่าที่ขับดู เมื่อวานนี้นะฮะก็พวงมาลัยก็เบาดีนะครับ เครื่องก็แรงใช้ได้นะฮะ สำหรับรถคันนี้นะฮะทางเราจะ ที่คุยกับคนซื้อไว้นะครับคือเราจะทำสีใหม่นะฮะ เปลี่ยนหลังคาใหม่เปลี่ยนระบบสายไฟใหม่ เปลี่ยนบังโคลนหลังใหม่ด้วยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าด้วยนะฮะคันนี้ สำหรับวันนี้วันที่2นะครับผม2พฤษภาครับพอดีช่างป้อมเพิ่งมาครับ ลากลับบ้านไปหลายวันนะฮะ มาพร้อมกับทรงผม กระชากใจวัยรุ่น <laughs> เท่าที่ดูนี่กำลังเครื่องได้เลยนะครับผม จะดันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอไหนไม่ดีแล้วก็จะทำการแก้ไขให้นะฮะก่อนที่ทำสีครับ คาดว่าวันประมาณวันจันทร์ฮะวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับวันนี้วันเสาร์นะฮะ จะให้ทีมงานช่างธงเข้ามาบิวให้ครับ เดิมทีรถคันนี้เจ้าของก็ใช้งานอยู่เป็นปกตินะครับ แก ถึงแกบอกว่าแกทำงานปีละครั้งเดียวเองนะครับถ่ายไร่ข้าวโพด เสร็จแล้วก็จอด ครับ สภาพคันหน้าก็สวยอยู่นะฮะ เท่าที่ผมดูนะครับผม ตัวนี้เป็น6x6 เสื้อลายนะครับ ระบบหางคุณต้องเปิดฝานะครับเปิดฝาเปิดลูกยาง พวกระบบ control ใหม่ทั้งหมดนะครับ หางมีการกระเด้งนะฮะเวลายกค้างไว้ นี่มาเต็มๆใบมีดเลยครับ ปั๊บปั๊บ ขึ้นเยอะ สำหรับรถคันนี้นะครับ มีลูกค้าจองแล้วนะครับผม เมื่อวานนี้ฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าป้อมลองไถ่มั่งนะฮะ ระบบด้านหน้าผ่านนะครับ ไม่มีปัญหาเครื่องยนต์น่าจะผ่านครับผมเก็บรูซึมให้นะครับ เดี๋ยวบังระบบปั๊มระบบ หางนะครับ ฝุ่น ห่างเร็วครับ ปั๊มดีมากนะคันนี้ครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วเลยนะครับผม เครื่องนี้ต้องเช็ควาล์วหน่อยมีอาการวาล์วดังนิดหน่อยนะฮะ อย่างอื่นแล้วน่าจะปกติดี นะครับผม เดี๋ยวช่างป้อมพอ ทดสอบระบบเบรกนะครับผม ระบบเบรกระบบบังคับเลี้ยวนะฮะวิ่งหลังถนนดูครับ เดี๋ยวลองถามช่างป้อมดูนะฮะเป็นไงบ้าง นะครับผมถอดใบดันออกกันนะครับเตรียมให้ช่างป้อมของเราหรืออะไรครับวันนี้ หรือเปลือกให้ทำสีก่อนนะครับ ส่งช่างสีก่อนนะฮะ เครื่องดีไม่มีระบายนะครับผม
แก่และสวิต ไม่มีปัญหา
ครับผมเดี๋ยวเราลองมาสอบถามช่างป้อมดูนะครับว่าเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวช่างป้อมดูแป๊บนะครับ ดับเลย ช่างป้อมทางนี้ดีกว่า เป็นไงบ้างช่างป้อม
ก็โอเคกำลังใช้ได้เช็คระบบหางนิดหน่อย
ระบบไฮดรอลิกกันนะ
ระบบไฮดรอลิกนิดหน่อยกำลังโอเคเลย
แรงดีใช่ไหม
แรงใช้ได้ แล้วก็มีรั่วซึมนิดหน่อย
ไม่รู้ซึมจะรู้ซึม
ต้องเช็ครั่วซึมอีกหน่อย
รวบพวงมาลัยมีเป็นไงบ้าง
นิ่ม
พวงมาลัยนิ่มเลยเหรอ
พวงมาลัยไม่มีปัญหา
แต่ช่างป้อมหันซ้ายหน่อยดิ <laughs> ไปตัดผมไปไหนมา
โฉมใหม่โฉมใหม่
<laughs> ชมใหม่ช่างป้อมชมใหม่นะฮะ all new นะครับเลือก all new พวงมาลัยเบาดีไหมช่างป้อม
เบาเบาใช้ได้
เบาใช้ได้นะ
เบา
คันนี้ก็มีอะไรเช็ครั่วซึม
เช็ครั่วซึมเช็คระบบหาง
ระบบหางเก็บ
แล้วก็ กระบอกหน้ารั่ว
บอกกันหน้า แค่นี้เองใช่ไหม
ก็3อย่าง
3-4 อย่างเลยนะ โอเค ครับผมคลิปนี้ทดสอบรถนะฮะให้ลูกค้าครับผมคันนี้เดี๋ยวจะให้ช่างป้อมของเราจะทำการ modify นะครับ ผม ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วและรับชมนะครับ สวัสดีครับช่างป้อมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ